จังสันล่ะ เอาขอบคุณอาจารย์หมอแคนสุดหล่อของเฮาค่ะเบอร์เดนะครับ ฝากพิเศษคณะทีมงานเจ้าภาพสะก่อนเด้อค่ะเบอร์เดอาจสิซุ่มเสียงแหบแหงจักหน่อย นะคะเนื่องจากเดินทางมาไกล และลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ค่ะนะคะคุณนะคะ อาจารย์วัชรพรสมสุขทบไล่ค่ะอาจารย์เอื้อชัยกวิสินเนาะนะคะยกใส่เก่าเท่าใส่หัวไหวสูงสูงสะก่อนกันแล้วกันเนาะพี่น้องจ้า เอาแล้วว่านะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม แปลว่าความนอบน้อมในข้าตุจุงมี ภะคะวะโตแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโตนั่นคือผู้ไกลจากกงกรรม แห่งอาสารสังกรรม ถ้าหักเสียแล้วด้วยดามดาบแก้วเก่าคืออรหันต์ คำมาขยังประหารเสียซึ่งมันทั้งหา คือเกิดแก่เจ็บตาย แล้วสัมมาสัมพุทธัสสะ นั่นคือพระพุทธภาคเจ้า ผู้เพิ่นตรัสรู้พร้อมด้วยแห่งตนเอง จำไว้เนนักเลง หมอลำกลา โอละนอ นวลนวล เออ สาธุ เอาเด้อพี่หมอแค้นเด้อฝากตอนลำก่อนประยุกต์ฝากกระตามหมากผู้เฒ่าผู้แก่สะก่อนผู้สาวสาวสำหน่อยรุ่น50-60 ปีด้านหนาเวทีมือดีทางน้องต่อแปนของเฮาฝากพิเศษป้าป้าเสือเขียวเด้อค่ะทางทีมงานเจ้าภาพของเฮามือดี เอาเด้อไอหนึ่งเด้อ สอนเสียงแคนพี่หมอแคนของเฮา เจ้า แม่นว่าบัดนี้ แม่นว่าบัดนี้ สาธุเด้อข้าขอย่อมือไหว้ มือไหว้คุณครูสอนสั่ง อย่าได้ผิดพลาดพลั้งหลายยามน้องโอลำ อ้อเลิศลำถวายทอนคุณครูขอให้นำชูทาง จองจุดนั่งไว้ สามองเอ้ย ไหลเลี้ยว ไหลเลี้ยวเปลวไปปลอดโปร่งให้คนหลงอ่อนน้อมยอมแพ้ทุกอ้าง ทุกสิ่งบางยามโอโอละน้อให้พอใจคนฟังละนั่งงงลงแจ้ง ข้าแสดงปวดเปื้อง ปวดเปื้องทุกคำว่าทาทุกจังหวะเหตุทาลำฟอดบอนโอ ให้ซอยอยู่ในระหว่างการลำคุณบ่ทำไตรรัตน์ละซอยนางรังดี ให้เสียงดี ดังกอง ดังกองยามลำวีวอน ให้แบบวัชราพรมายืนเคียงแนบข้าง แนบข้างละยามน้องโอลำ สาธุเด้อขอให้ดังเปียงเปียง เปียงเปียงเลียนเลียนปานโลดสะกดใจของคนละบนนำตามกล ต้นขาลำขอให้คนฟังแล้ว ฟังแล้วเย็นดีสมซื่นลำเบิดคืน อย่าละให้ดีขึ้นเลื่อนหลัง เลื่อนหลังให้ดีขึ้นเลื่อนหลัง สาธุ สาธุ สาธุค่ะ เบอร์ดีวันดี น้องสาวหลายูยี่ พรพิมล สมสุข ได้มาลำสู่พี่สู่น้องด้านหน้าเวที มาลำสู่นะคะ ทีมงานเจ้าภาพของเฮาฟังเบอร์ดี ทางหนองตอกแป้ง ทางอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มื้อนี้ถือเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในกระถางนำอีแม่เนาะนะคะ มื้อนี้พี่น้องอาจสิมีศิลปินหมอลำในดวงใจอยู่แล้ว จั่งใดขอฝากน้องสาวหลายูยี่ พรพิมล สมสุขไว้นำแน่อีกจักคนเด้อค่ะ โดนๆ มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางสุวรรณภูมิ ขออนุญาตลำก่อนนี่ ฝากต้อนผู้บ่าวด้านหน้าเวที ฝากต้อนผู้บ่าวหมอลำ คุณเรืองชัยหน่อยสะก่อน อุ้ย สมซาสมลืออีหลีเนาะ เห็นแต่อยู่ในเฟซบุ๊ก ผู้จบผู้หล่อปานนี้มีเมียแล้วไปเนาะ
บ่ทันได้มีเด้
บ่ทันได้มีบ่ หุ่นยาวขาวอาดลาดจังซี่ เบิ่งจังซี่เป็นตาสีดีไปหน้าอยู่เด้เนาะพี่เนาะ คือบ่พี่แดง มา เดิกมาแล้วก็ส่งสีเป็นอยากๆ เนาะป๋าเนาะ นี่ล่ะมนุษย์ กินแล้วนอน กินแล้วสี สีแล้วก็นอน ฝากต้อนลำเกี่ยวผู้บ่าวสะก่อน เอาเด้อพี่หมอแคนเด้อ ลืมเอาสูตรเหลี่ยมๆ มาฝากพี่หมอแคน คันฮู้ว่าแคนลาวสิม่วนปานนี้ อย่าของเส้นนี่เด้อนี่ แม่นว่าบัดนี้ แม่นว่าบัดนี้ ฟังเด้ออม ฟังเด้ออม ลมบิ้วเหี่ยวงา บุพกาดอกอ้อละก็การกำเอา หัวใจนางนี่ละปวดเจ้าเจ้า เพราะปานว่าติดลมสมโนนวลนาง นวลนาง นวลนางละแม่นเน้นเพ่นปัน ใจกะสั่น นางแล้ว นางแล้วอย่าดำแนวเต่าไต คันสนใจยิ้มมาตีคิ้วสื่อสลึง สมคะเนิงรงรักปักจิต สมคะเนิงรงรักปักจิต ถ้าหากฉันได้คิดแล้วฉันทนไม่ไหว ฉันขอเปิดสีห้องหัวใจ ฉันขอเปิดสีห้องหัวใจ คนจะอยู่ข้างในกรุณามาจอง เงินทองนั้น เงินทองนั้น ทองนั้นบ่สำคัญดอกพี่ คันฮักกันอีหลี กรุณาเถิดพี่ให้ไปบ้านแต่งดอง ไปไหมละไปเที่ยวบ้านทุ่ง อะ ไปไหมละไปเที่ยวบ้านทุ่ง ไปดูสินกระโปรงให้ลมพัดกลางนา สาวสวยบ้านนอกโลกาล้วนแต่บีนัดอาจิ้มลิ้มพิมพ์พาว คันตัวเจ้าไปเห็นสาวบัดเพิ่นใส่กระโปรงหับกาสิเป็นบามักเอา เพราะว่าเฒ่าน้อยหนุ่มงามหมดมีแต่ยนยานหยุดให้เจริญเดี๋ยวนี้ ตัวพี่เคยไปบ้างมา ตัวพี่เคยไปบ้างไหม อยู่ไม่ไกลไม่ไกลอุบลราชธานี บ้านน้องเป็นบ้านป่าคาดอน บ้านน้องเป็นบ้านป่าคาดอน เชิญไปทัศนาจรแล้วสบายใจดี รู้พี่เกียรติชีวิตหมอลำเป็นขยีบใจตามลูกคิดจะทำยวนดี สงสัยแต่พี่ตามตีบ่ตื่น ลำเบิดคืน คืนละ 800-900 คืนไป 10 กว่าร้อย สิเป็นบาเสียดหยัง หมอลำมากแต่คนสปอร์ต หมอลำมากแต่คนสปอร์ต ถ้ามารักตลอดอย่ามารักฉันเลย รักฉันต้องพูดจริงทำจริง รักฉันต้องพูดจริงทำจริง เหมือนพระร่มเขาดิ่งพสุธาลงดิน ถึงตายก็ยังเสียสละเหมือนความรักอมตะไม่เป็นแปรแพ้ผัน รักกันไกลๆไม่แคร์ รักกันไกลๆไม่แคร์ สองคนเราเนี่ยมั่นคงต่อกัน รักคู่หัวใจยิ่งปวด รักตำรวจใจยิ่งปวด เราละอาจ รักคนรถอนาคตจะสมสาร ถ้ารักนายทหารมาสบสารสบเศร้า เอาเนาะพี่ศิลาลงคงอวย เอาเนาะพี่ศิลาลงคงอวย ตะวันสวยแดดกล้าศิลาเจ้าห่างนี้ ห่างนี้ศิลาเจ้าห่างนี้ สีหน้านวลบวนบวนไว้ก่อนเท่านั้นเองนะ เสียงปรบมือหน่อยค่ะ